การตรวจแอลกอฮอล์ผ่านไปไปดูเรื่องการตรวจเครื่องสังฆทานกันหน่อยเพราะว่าเป็นแหมวันพระนะคะวันบุญวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษา
ครับ อืม
โดยจังหวัดตราดค่ะมีการออกสุ่มตรวจร้านผู้ประกอบการนะคะที่จำหน่ายเครื่องสังฆทานในช่วงก่อนวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาค่ะ จังหวัดตราดโดยคณะทำงานตรวจสอบฉลากสินค้าที่ควบคุมฉลากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดตราดศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตราดสำนักงานอัยการสำนักงานพาณิชย์สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ครับ
ได้เดินทางไปตรวจสอบชุดไทยธรรมและชุดสังฆทานที่ร้านจำหน่ายสังฆภัณฑ์ในพื้นที่อำเภอเมืองตราดเป็นการสุ่มตรวจนะคะจำนวน4ร้านเพื่อที่จะไปดูเลยนะคะว่าในชุดสังฆทานที่วางจำหน่ายเนี่ยเป็นไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคฉบับที่2 พ.ศ. 2541 หรือเปล่านะคะถูกต้องหรือไม่อย่างไร
ครับ
โดยสำหรับการออกสุ่มตรวจร้านผู้ประกอบการจำหน่ายเครื่องสังฆทานครั้งนี้เนี่ยก็เนื่องจากว่าในช่วงวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษารวมถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาต่างๆ พุทธศาสนิกชนประชาชนค่ะก็มักจะเดินทางไปทำบุญกันนะคะแล้วก็มักจะถวายสังฆทานตามวัดต่างๆเพื่อทำบุญได้สิริมงคลกลับบ้านไป โดยทางจังหวัดตราดค่ะโดยคณะทำงานตรวจสอบฉลากสินค้าที่ควบคุมฉลากได้มีการดำเนินการออกสุ่มตรวจร้านสังฆภัณฑ์นะคะเพื่อเป็นการป้องปรามให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคฉบับที่2 พ.ศ. 2541 และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยจะมีการตรวจฉลากที่ชุดสังฆทานค่ะโดยแต่ละชุดเนี่ยต้องมีฉลากแสดงราคาสินค้านะคะแล้วก็แสดงราคาจำหน่ายที่ชัดเจนรวมทั้งสินค้าในชุดสังฆทานก็ต้องมีอายุเนี่ยมากกว่า6เดือนไม่ใช่ว่าเอาของใกล้หมดอายุมาใส่ไม่ได้นะผิดกฎหมายนะคะและทางนี้ก็เพื่อให้ประชาชนผู้บริโภคนั้นได้เลือกซื้อหาชุดไทยธรรมชุดสังฆทานที่มีคุณภาพตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ
ครับ อืม ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะการดำเนินการตรวจสอบชุดไทยธรรมและชุดสังฆทานจากการตรวจสอบพบว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมายเป็นอย่างดีด้วยค่ะ
ครับ ครับเราเองนะครับก็เป็นประชาชนที่ไปซื้อก็ตรวจสอบดู